สวัสดีจ้า มาพ้อกับบ้านน้องนะจ๊ะคือเก่าเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้น้องสิพามาต้มจืดฟักเขียวใส่กระดูกหมูอ่อนนี่จ้ะ กระดูกอ่อนนี่จ้ะ ฟักนี่พี่นิกรเพิ่นปลูกไว้หม่องเฮ็ดงาน ลูกใหญ่ๆงามจ้ะ ก็พอได้เด็ดมาเฮ็ดกินอยู่เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะผลงานเพิ่นปลูกไว้จ้ะ ลูกใหญ่งามอยู่จ้ะ มื้อนี้ก็จะมาต้มจืดก็สิได้หม้อใหญ่หนึ่งได้กินฮอดมื้ออื่นพุ่นเนาะวันหยุด <laughs> บางอย่างน้องอาจจะได้หั่นให้เบิ่งเด้อจ้ะบางอย่างน้องอาจจะบ่ได้หั่นให้เบิ่งจ้ะ ก็มาติดตามกันต่อไปนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ก็ฝนตกอยู่หมดมื้อจ้ะ วันมื้ออื่นก็เข้าพรรษาเนาะคนก็กลับเข้ากรุงเทพหลายเงียบคักค่ะ นี่จ้ะ มาปอกไอ้ฟักแฟงเขียวกันเนาะน้องก็เอิ้นแต่ฟักเขียวเนาะจ้ะเนาะ อาจสิหั่นชิ้นใหญ่แน่เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเราต้มจืดเนาะ เออนั่นล่ะจ้ะ หั่นเลยค่ะ หั่นหมูกันนะจ๊ะเนาะ หั่นกระดูกหมูกันจ้ะ
โครงหมู
ขวางตัดขวางพร้อมเลย ยาวไป นี่มันตัดได้บ่มันแข็งบ่
ดูก่อน
พอละจ้านั่นชิ้นเนาะ เฉพาะชิ้นใหญ่ๆจ้า กระเทียม รากผักชีพริกไทยจ้า
สามเกลอ สามเกลอหมักไปเลยสามเกลอ หาผักชีกระเทียมพริกไทย หมักหมูก่อนบางคนเขาก็บ่หมักหรอก ตอนนี้ ผมเฮ็ดผมก็หมักหมูก่อนให้มันเข้าเนื้อจักหน่อย
มักไผมักมันเนาะจ้ะเนาะมักแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นจ้ะเนาะสไตล์ไผสไตล์มันจ้ะ <laughs> หม้องใดสิแซ่บเราเฮ็ดกินเองก็ แบบนี้ล่ะจ้ะ จ้านี่น้องก็เตรียมเรียบร้อยแล้วนะจ้ะเนาะนี่หมูพี่นิกรเพิ่น ไอ้กระดูกหมูอ่อนเพิ่นสับไว้ว่างั้นเนาะน้องก็มาหมักกับรากผักชีกระเทียมพริกไทยเนาะจ้ะ แล้วก็นี่ก็หั่นไปแล้วจ้ะต้มจืด น้องก็แบ่งไว้หน่อยนึงไว้แกงอ่อมอีสานจ้ะเพราะว่ามักกินแบบนั้นจ้ะ นี่ก็มีต้นหอมผักชีนี่เนาะใส่ตั้งโอก็ได้จ้ะเฮามีผักต้นหอมผักชีก็ใส่ต้นหอมผักชีเนาะจ้ะเนาะ มีเกลือมีชูรสผู้ใดบ่กินชูรสก็บ่ต้องใส่จ้ะ อันนี้ก็ ซอสฝาเขียวน้ำปลาจ้ะแล้วก็มีคนอร์ก้อนจ้ะ เดี๋ยวหม้อเดือดแล้วเราก็ มาลงมือเฮ็ดกันเนาะจ้ะเนาะ น้ำเดือดแล้วก็ใส่คนอร์ก้อนลงไปเนาะจ้ะเนาะ ที่จริงหากผักชีน้องหั่นน้องก็ลงไปแล้วเกลือชูรส แล้วก็มีซีอิ๊วขาวจ้ะ
ใส่ไปเลยเนาะ ปรุงเครื่องไปเลย
เอาปลาไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่ามันเค็มเนาะ พอได้ดีก็ค่อนข้างสิเค็ม ก็ใส่กระดูกหมูลงไปนั่นล่ะให้มัน ห่อนจักพักนึงมันก็ห่อนแล้วล่ะนี่จ้ะมาเอาฟักลงมาเลยจ้ะ เพราะมันต้องตุ๋นอีกโดนอยู่ ค่อยๆลงเลยจ้ะเด้อ <laughs> เดี๋ยวก็สิตุ๋นไปเรื่อยๆก่อนนะจ๊ะเนาะนี่จ้ะ โอเคจ้ะ ใส่น้ำไว้ซดด้วยจ้ะนี่เนาะ <laughs> ให้กระดูกหมูมันเปื่อยๆก่อนค่อยมาเบิ่งกันตอนมัน สิสุกแล้วเนาะจ้ะเนาะ ต้ม จืดกระดูกหมูใส่ฟักแฟงของน้องนี่ก็สุกแล้วเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวก็ใส่พี่นิกรเอาต้นหอมมาใส่จ้ะ คลิปนี้น้องก็ฝากไว้ในเด้อจ้าเด้อเพื่อเบิ่งถูกใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ติดตามแล้วก็พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะขอบคุณ FC เก่า FC ใหม่ที่เข้ามา ติดตามรับชมให้จ้ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์จ้ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้ะ สวัสดีค่ะ